สวัสดีครับมาแล้วกับหวยลาวพัฒนางวดวันที่สิบเดือนหก หกสี่นะครับ วันนี้จะมีเลขเด่น ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ก็จะมีเจาะสองตัวคร่าวๆให้เหมือนเดิมนะครับ สองตัวก็จะมี ศูนย์สามนะครับ ศูนย์ห้านะครับผม ศูนย์หกนะครับ แล้วก็ศูนย์แปดนะครับผม หนึ่งวิ่งรูดหนึ่งก็จะมี สรุปคร่าวๆให้เหมือนเดิมนะครับก็จะมี หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสามนะครับผม หนึ่งห้านะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับผม สามตัวสรุปคร่าวๆนะครับสามตัวก็จะมี แปดศูนย์สี่นะครับ สามศูนย์หกนะครับ เก้าหนึ่งสามนะครับ แปดหนึ่งหก วันที่สิบ หกสี่นะครับ ขอบคุณที่มาติดตามและรับชมนะครับ ขอทุกท่านโชคดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ